สวัสดีแฟนๆชาว Absolute used car นะครับ วันนี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ Absolute สัญจรนะครับวันนี้นะหลังจากที่เราเดินทางไปสายใต้กันบ่อยนะช่วงประมาณ อาทิตย์ที่แล้วนะครับวันนี้นะครับ ขออนุญาตเดินทางไปให้บริการพี่น้องชาว Absolute สายเหนือนะครับ วันนี้เราจะไปที่อำเภอฝางนะครับ ลูกค้า ทักแชท inbox สนใจรถ Absolute used car นะครับ อยากจะทำสัญญาด้วยนะครับ แต่ว่าติดงานไม่สามารถลงมาทำสัญญาที่ในตัวเมืองได้นะครับ ทางร้านของเรานะครับ ก็บริการถึงบ้านเลยนะครับ วันนี้ไปที่อำเภอฝางนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ไปทำสัญญาด้วยกันนะครับ ติดตามกันไปนะครับ เชิญครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ เราอยู่ที่บ้านแม่ข่านะครับผม วันนี้เข้ามาหาลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับ ก็ผ่านสวนลำไยผ่านสวนส้มมานะ บรรยากาศถือว่าร่มรื่น บรรยากาศดีนะครับ อากาศก็ดีนะครับที่นี่นะครับต้นไม้เยอะนะฮะ ก็สังเกตดูนะฮะรอบๆก็สีเขียวชอุ่มเลยนะครับอ่า ตอนนี้ก็ เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ อากาศเย็นมาแล้วลมหนาวพัดมานะฮะตอนนี้นะฮะดูแลสุขภาพทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเซ็นสัญญาที่บ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้เราถึงบ้านลูกค้าแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่กับลูกค้าแล้วนะครับ ที่บ้านแม่ข่านะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ลูกค้าทำงานนะฮะไม่มีเวลาไปที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้นะ เราก็ส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์นะครับ เป็นพี่จอร์จ ซี เอ็ม บี นะครับวันนี้ลงพื้นที่อำเภอฝางนะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปที่ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพราะว่าใช้เวลาเดินทางจากอำเภอฝางไปที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าถึง สาม ชั่วโมงนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางไปให้เสียเวลานะครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านลูกค้าให้เลยนะครับ บริการฟรีนะครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเซ็นสัญญาที่บ้านนะฮะบ้านแม่ข่านะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม บริการฟรีนะครับ ถึงบ้านเลยนะครับ ไป ครับผมถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะออกรถนะฮะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างอำเภอนะครับ ก็ทักแชททางเพจร้านรถมือสองเชียงใหม่ Absolute Used Car ได้เลยนะครับ ทางทีมงานของเรานะครับ จะให้คำปรึกษาการออกรถเอกสารต่างๆ ในการยื่นสินเชื่อนะฮะรวมไปถึงนะฮะการพาไฟแนนซ์มาบริการเซ็นสัญญาให้กับลูกค้าถึงบ้านนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะต้องเดินทางไปที่ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไหมไม่ต้องนะฮะเราบริการ ให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ Absolute สัญจรก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับหลังจากภารกิจทำสัญญาลูกค้านะครับ ตอนนี้นะขากลับเชียงใหม่นะครับ เราจะขอแวะตลาดม้งนะครับซึ่งอยู่ที่ห้วยลึกนะครับ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะเป็นตลาดขายสินค้าเกษตรนะฮะของชาวเขานะครับ ซึ่งจะสินค้าต่างๆ ก็จะเป็นสินค้าออร์แกนิกนะครับ ไม่ว่าเป็นพืชผักและผลไม้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าจะมีของฝากติดไม้ติดมือไปอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดม้งนะครับผมทางผ่านอำเภอเชียงดาวนะฮะใครจะขึ้นไปฝางก็ผ่านแวะซื้อได้หรือว่าใครลงมาจากฝาง ก็ผ่านแวะซื้อไป ฝากคนในเมืองเชียงใหม่ได้นะครับ อ่าสินค้าต่างๆก็ จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเกี๊ยะนะฮะ แล้วก็ เป็น พืชผักต่างๆนะครับ นี่ บูลิ่งนะฮะ โรสแมรี่นะฮะ เป็นดอกไม้ต่างๆนะครับ ตรงนั้นก็เป็นผลไม้ครับ อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดนะครับ อันนี้ก็เป็นบัวหิมะนะฮะ ห้าโลร้อยนะครับ ที่นี่ห้าโลร้อยที่อื่นประมาณกี่บาทนะครับ สี่โลร้อยก็มีนะห้าโลร้อยสี่ร้อยแล้วแต่ขนาดอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทับทิมนะครับ ตูนิเซีย นะฮะ แล้วก็ท้อลูกพลับนะฮะต่าง ก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลด้วยนะครับ แคปคูสเบอรี่ นะครับ มะขามป้อมนะฮะ ลูกใหญ่นะครับ
มะขามป้อมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเมลอนทิเบตครับ
ไม่ลงที่แปด
<laughs>
ไม่ลงที่แปด
นี่ก็จะเป็นผลไม้ ปอกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้ไม้เกี้ยฮะไว้สำหรับจุดไฟนะครับ เอ้ยนี่พี่จอร์จของเรากำลังช้อปปิ้งอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส้มนะฮะส้มเขียวหวานนะครับช่วงนี้ก็กำลัง สุกกันนะครับช่วง ปลายปีนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกส้มก่อนนะครับ <laughs> ก็กำลังเลือกส้มอยู่นะส้มที่นี่เบอร์ใหญ่มากนะครับ นะฮะ เต็มอุ้งมือเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนๆที่เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวรอชิมกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นส้มนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสายน้ำผึ้งนะครับโลสี่สิบบาทนะครับ ถือว่าลูกใหญ่มากนะครับสังเกตดูนะฮะนะฮะ อันนี้ถึงแม้ว่าข้างนอกมันจะลายนะครับแต่ว่าข้างในมัน มันหวานนะครับ อ่าเดี๋ยวผมแกะให้เลยครับดูกันนะครับนะฮะ มาดูกันนะครับว่าส้มที่เชียงดาวนี่ จะเป็นยังไงนะฮะ
แต่นี้มันจะมันจะอมเปรี้ยวนิดๆ
อ่าใช่ครับ นี่นะฮะ อืม นะฮะ จะเป็นสีทองเลยนะครับ นี่ครับ อ่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ชิมเลยแล้วกันนะครับจะหวานไม่หวานนะครับ หวานอมเปรี้ยวนะถ้าต้องใส่น้ำผึ้งนะครับ อร่อยโอเคครับเลย